เอาเฮลาโล เอาสารพาเฮโลเฮลาสารพาเฮโล ชักพระชักพระช่วยลากช่วยดึงชักไปให้ถึงฟังบุญฟังทาน ประเพณีการโบราณนานมาเมื่อออกพรรษาเขาชักพระทุกปีปัดลุงสงขลาจัดนำหน้ามาหลายปีแต่วันนี้แพร่หลายจัดทั่วใต้ปีนี้เอาเฮลาโล เอาสารพา